บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้อง เสียงนกขอกนกเขา โอ้ ธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านนา ลูกทุ่ง ลำมันหนวดใหญ่ๆ นี่ก่อนพี่น้อง ร้อน สะใจครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เสียงนก เสียงอันนี้ครับพี่น้องครับ คักแฮง คักแฮง มา แซ่บหลาย แซ่บหลาย กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้มาอีกแล้วครับ กินปลาหมึก โอ้ หิวข้าวแฮงครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ มื้อนี้ได้ปลาหมึกตัวบักใหญ่เลยนะครับ นี่เป็นหนวดมันเนาะพี่น้องเนาะ จักเขาเอิ้นหมึกหยังนะครับ พร้อมกับผักกรอบนะครับ มื้อนี้มีแนวแก้คาวมานำครับพี่น้อง โอ้ย นี่ครับกล้วยนะครับ ของอัน เสี่ยเสมนะครับรถขุดนะครับเพิ่นฝากมาอู้มีแต่หน่วยงามๆผู้ใดอยากได้น้อยอยากได้แนวติดต่ออ้ายซ้ายเพิ่นได้นะครับเด้อที่เพจเพิ่นนะครับเสี่ยเสมรถขุดนะครับบู๊กล้วยน้ำว้าบักใหญ่เลยครับงามๆนะครับเหลืองๆอุ้ยหุ้ยเลย มื้อนี้ได้บรรยากาศนะครับทุ่งไฮ่ทุ่งนาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับพี่น้องผู้ใดที่ยังบ่ทันได้เกี่ยวนะครับก็สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นะครับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ นี่ครับ ที่เด็ดเลยนะครับอยู่นี่บ่าวสลามมักแห้งนะครับปลาหมึกนี่ มื้อนี้เขาจะหาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ กับน้ำจิ้มนะครับพี่น้อง อุ้ยบางทีแล้วน้ำลายแตกเลยในปาก แซ่บๆครับเอาบรรยากาศนะครับเกี่ยวข้าวแล้วนะครับจักหน่อยกับเขาฤดูหนาวแล้งนะครับแมงวันนะครับฝูงบินตำนี่โอ้ยหลายแห่งเลยครับเนี่ย อุ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้เด็ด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  อ่ะขออนุญาตบาดคำเด้อครับพี่น้องเด้อ เริ่มเลยละครับพี่น้องครับ เอาคำพอดีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห พี่น้องมักคือบ่าวสลามบ่ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง กินนะครับเทื่อหนึ่งมีเทื่อสองเทื่อสาม โอ้ นี่ครับ ซิมน้ำจิ้มก่อนพี่น้อง โอ้โห คักแฮงครับ คักแฮงคักแฮง ฝูงบินตามได้ ก็แซ่บมาก กรึบๆเลยพี่น้อง มามามาครับพี่น้อง กินนำกันนะครับ แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วก็ หาแนวอยู่แนวกินนะครับ อาจสิบ่ได้เป็นของในสวนเนาะพี่น้อง อุ้ย เด็ดเลยทีนี้ ผักกรอบแช่เย็นแซ่บแฮง หนวดมันพี่น้อง กรึบๆนุ่มๆบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาโอ้โห สวรรค์บนดินครับพี่น้อง ปาด ท้องห้องจอกๆแซ่บแฮง ส่งก็ฝนสิตกกันพี่น้อง โอ้ย มื้อนั้นจัด หมึกกระดอง นะครับมื้อนี้เอาหนวดปลาหมึก โอ้โห ตอนพอดีคำพี่น้องน้ำจิ้มเด็ดแห้งครับพี่น้อง ต้องขอบคุณแม่ครัวด้วยพี่น้องเด้อ สุดยอดแห้ง หอม กินจังได้ก็บ่เบื่อพี่น้องเอ้ยจะเป็นของหมักครับ ของแสบอยู่กับผู้หมักนะครับพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำเลยพี่น้องลุยแห้งมื้อนี้ หิวแห้ง <laughs> แสบแห้งพร้อม โอ้ย บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้องเสียงนกขอกนกเขาโอ้ธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านนาลูกทุ่ง ลำมันหนวดใหญ่ๆนี่ก่อนพี่น้อง สะใจครับพี่น้อง โอ้ย เสียงนกเสียง อันนี้ครับพี่น้องครับ คักแข็งคักแข็ง มา แสบหลายแสบหลาย ถุงบุญปัน สลัด แช่เย็น ขาดสองคำเบิดครับพี่น้อง เข้ากันคัก ถ้า น้ำจิ้มก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผักบ่าวฉลามบ่หลายครับ ส่งครับเสียงก็จังสิเป็นหวัดนี่พี่น้อง ก็ยังได้รสชาติแบบแซ่บ โอ้ ส่วงครับพี่น้องครับ บรรยากาศก็ดีดีนะ เอา แซ่บคักครับพี่น้อง โอ้ย ว่าสิฆ่าให้ล้ม อิ่มก่อน <laughs> หิวหลายกินนะ มาครับ ตบท้ายด้วยกล้วยนะครับ ของพี่เสมเนาะครับเนาะ รถขุดนะครับ เสี่ยเสมรถขุดเพิ่นมอบกล้วยมาให้สุกแล้วเด้อครับนี่ แก่คาวเนาะพี่น้องเนาะ กล้วยน้ำว้านะครับ หวานเนี่ย หวานดีครับพี่น้อง กินของคาว ตบท้ายของหวานครับ แซ่บคัก เอา มื้อนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่ยังบ่ทันแล้วก็สู้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ บ่าวฉลามก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจนะครับเด้อ ช่องบ่าวฉลามอาจจะมีอีหยังที่หลากหลายนะครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนมาโดยตลอดเด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ